สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการใหม่นะครับ รายการนี้เราใช้ชื่อว่ารายการหูหูผึ่ง ก็จะเป็นเรื่องราวมหัศจรรย์หรือเรื่องราวที่ฮิวใจจากทั่วมุมโลกนะครับ วันนี้เราจะคุยกันเรื่องของประเทศกัมพูชา คุณผู้ชมเคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมประเทศกัมพูชา ไม่เจริญสักที ทั้งที่บ้านอยู่ติดกับเราเท่านี้ประเทศไทยเราก็เจริญเอาเจริญเอา แต่กัมพูชาไม่เจริญสักที มีหลายเหตุผลนะครับ แต่ว่าเหตุผลที่ผมจะมาพูดในวันนี้ มันเป็นเรื่องของคำสาปวรมัน ย้อนหลังกลับไปเมื่อประมาณ 1,000 ปีก่อนนะครับ มีอาณาจักรโบราณที่ยิ่งใหญ่มาก เขาเรียกกันว่าอาณาจักรวรมัน หรือที่เรารู้จักกันว่าอาณาจักรขอมนั่นเอง อาณาจักรขอมกินพื้นที่ประเทศไหนบ้าง กินพื้นที่ประเทศไทย กัมพูชา เวียดนาม หรือบริเวณแม่น้ำโขงตอนล่าง เรียกได้ว่าอาณาจักรขอมเนี่ยยิ่งใหญ่มาก ความยิ่งใหญ่ของอาณาจักรขอมเนี่ยเราดูจากตรงไหน เราดูจากนครวัด นครธมที่อยู่ในประเทศกัมพูชาในขณะนี้ อันนี้เป็นฝีมือและความเจริญรุ่งเรืองของอาณาจักรขอมนั่นเอง กษัตริย์ขอมทุกพระองค์นะครับ จะมีลงท้ายพระนามของท่านว่าวรมัน พระเจ้าชัยวรมัน พระเจ้าสุริยะวรมัน คำว่าวรมันนะครับ เป็นภาษาสันสกฤต วระแปลว่าประเสริฐ มันแปลว่าผู้ที่ วรมันก็คือผู้ที่ประเสริฐ เพราะฉะนั้นคำนี้ก็หมายถึงกษัตริย์เป็นผู้ที่ประเสริฐนั่นเอง เรื่องนี้ไม่น่าแปลกใจหรอกครับ เพราะว่าคนไทยปัจจุบันเวลาจะตั้งชื่อก็ยังให้พระตั้งจะได้เป็นสิริมงคล เพราะฉะนั้นเนี่ยกษัตริย์ขอมเขาก็ต้องมีคำว่าวรมันเพื่อเป็นสิริมงคลของกษัตริย์เอง รวมไปถึงอาณาจักรความรุ่งเรืองของบ้านเมืองนะครับ เพราะว่าถ้ากษัตริย์มั่นคง อาณาจักรก็มั่นคง คำสาปวรมันเนี่ยมันเริ่มขึ้นจากตรงไหน มันมีอยู่หลายตำนานด้วยกัน ตำนานแรกของคำสาปวรมันมีอยู่ว่ากษัตริย์ของพระองค์หนึ่งเนี่ยต้องการที่จะมีความเข้มแข็ง ต้องการที่จะมีอำนาจแบบเบ็ดเสร็จ ไม่ต้องการให้ใครมาโค่นล้มพระองค์ได้ เลยสั่งให้บรรดาพราหมณ์ทั้งหลายทำพิธีกรรมอย่างหนึ่ง พิธีกรรมนั้นเขาเรียกว่าบูชามนุษย์นั่นเอง บูชายันมนุษย์ เอามนุษย์เป็นๆเนี่ยมาทำหน้าที่บูชายันต่อเทพเจ้า เพื่อให้เทพเจ้าดลบันดาลให้กษัตริย์นั้นมีความเข้มแข็ง มีอำนาจเหนือมนุษย์ทั้งปวง แต่ ความฝันของกษัตริย์องค์นั้นก็ไม่สำเร็จหรอกครับ เพราะว่ามีพราหมณ์คนหนึ่งเรียกได้ว่านอกคอกลุกขึ้นมาพูดบอกว่าการกระทำของกษัตริย์เช่นนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง มันเป็นพิธีกรรมที่ป่าเถื่อน ไม่มีใครก็ทำกัน มันไร้ซึ่งความเมตตา ไม่มีมนุษย์ด้านไหนก็ทำ กษัตริย์องค์นั้นเมื่อได้ยินพราหมณ์พูดขึ้นมาก็โกรธเป็นฟืนเป็นไฟเลยนะครับ หลังจากนั้นก็เลยสั่งจัดการให้ประหารชีวิตพราหมณ์ยโสโอหังคนนั้น ก่อนที่พราหมณ์คนนั้นจะสิ้นใจตายก็ได้เปล่งวาจาเป็นการสาปแช่งบอกว่าตราบใดที่เลือดของข้ายังไม่ถูกชำระความหายนะ จะมาสู่กษัตริย์ขอมองค์นั้น และนี่เองคือคำสาปวรมัน ตำนานแรกนะครับตำนานที่สอง เป็นตำนานที่เกิดจากพระเจ้าสุริยะวรมันที่หนึ่งพระองค์มีชื่อเสียงทางด้านการฟื้นฟูและทำให้อาณาจักรขอมเจริญรุ่งเรือง ว่ากันว่าคำสาปของพระเจ้าสุริยะวรมันที่หนึ่งนั้น ถูกสร้างขึ้นมา เพื่อไม่ให้มีใครกล้าคิดคดทรยศต่อกษัตริย์ขอมรวมไปถึงลูกหลานของพระองค์ในเวลาต่อมาไม่มีใครกล้าท้าทายต่อคำสาปของพระเจ้าสุริยะวรมันที่หนึ่งแต่ไม่น่าเชื่อ ในเวลา200 ปีต่อมามีบุรุษคนหนึ่ง ซึ่งก็คือชาวสวน คนคนนั้นได้ลอบปลงพระชนม์ พระเจ้าชัยวรมันที่9จนพระเจ้าชัยวรมันที่9เสด็จสวรรคต และชาวสวนคนนั้น ได้สถาปนาตัวเองขึ้นมาเป็นกษัตริย์แทน โดยใช้ชื่อว่าพระเจ้าแตงหวานคำสาป ดูเหมือนจะเป็นจริงในเวลาต่อมาพระเจ้าแตงหวานซึ่งได้ชื่อว่าเป็นกษัตริย์ขอมองค์สุดท้ายที่ปกครองนครวัดนครธมก็ได้เสื่อมอำนาจลงจนสุดท้ายแล้วอาณาจักรขอมก็สูญสลายไปและอาณาจักรอยุธยาก็เจริญรุ่งเรืองขึ้นในเวลาต่อมา การสังหารพระเจ้าชัยวรมันที่9ก็เหมือนเป็นการทรยศหักหลังพระเจ้าสุริยะวรมันที่1เพราะคือการทำลายลูกหลานของพระองค์นั่นเอง อาณาจักรขอมได้เสื่อมทรุดในเวลาต่อมาจนกระทั่งปัจจุบันนี้ กลายเป็นประเทศกัมพูชาและไม่สามารถที่จะเจริญรุ่งเรืองได้ มีคำกล่าวว่า ประเทศกัมพูชา ได้มีการสู้รบฆ่าฟันกันเองจนสุดท้ายต้องมีชาวกัมพูชาชั้นปัญญาชนถูกฆ่าตาย ในยุคสมัยหนึ่งกว่า2 ล้านคนว่ากันว่าเกิดมาจากคำสาปวรมันนั่นเอง คุณผู้ชมเชื่อหรือเปล่าครับ พระเจ้าแตงหวาน ซึ่งได้ลอบปลงพระชนพระเจ้าชัยวรมันที่9ทำให้วงตระกูลของชัยวรมันที่9ได้สาบสูญไป นั่นหมายถึงว่าคำสาปวรมันที่เกิดขึ้นมาจากพระเจ้าสุริยะวรมันที่หนึ่งนั้นกำลังสำแดงผลไปเรื่อยๆมีคำกล่าวว่าคำสาปแช่งนั้นตกมาถึงชาวกัมพูชาในปัจจุบันมีอยู่ประโยคหนึ่งที่ว่า ทุกคน ที่ทรยศ จะต้องตกเป็นทาสตลอดไป เพราะฉะนั้นจึงไม่น่าแปลกใจ ที่เราเห็นประเทศกัมพูชานั้นตกเป็นเมืองขึ้นของหลายๆประเทศไม่ว่าจะเป็นตกเป็นเมืองขึ้นของสยามตกเป็นเมืองขึ้นของ เวียดนามหรือตกเป็นอาณานิคมของประเทศฝรั่งเศส คำสาปวรมันจะเป็นจริงหรือไม่นั้น ไม่มีใครบอกได้นะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ตำนานเล่าสู่ๆกันมา ผมเองก็สงสัยนะครับว่า คนที่ได้รับผลกระทบ ไม่ใช่พระเจ้าแตงหวาน หรือว่าลูกหลานของพระเจ้าแตงหวาน แต่คือประชาชนนั่นเอง ประชาชนซึ่งก็คือลูกหลานหรือประสงค์นิกรของพระเจ้าสุริยวรมันที่หนึ่ง คุณผู้ชมจะเชื่อหรือเปล่าครับว่าคำสาปวรมันทำให้ประเทศกัมพูชาไม่เจริญ แต่ถ้าถามความคิดเห็นส่วนตัวของผม ผมว่าไม่น่าจะเกี่ยวนะครับ ประเทศกัมพูชาน่าจะได้นักการเมืองที่ไม่ดีมากกว่า ได้ชนชั้นนำปกครองที่เห็นแก่ตัว ที่เห็นแก่ประโยชน์ ถ้าคำสาปวรมันจะศักดิ์สิทธิ์จริง คำสาปวรมันน่าจะทำร้ายคนที่ปกครองประเทศที่คิดไม่ดีกับประชาชนมากกว่าจะส่งผลร้ายต่อประชาชนที่ทำให้คนประชาชนของกัมพูชาฆ่าตายกันเองเกือบ2 ล้านคน ผมว่าเรื่องนี้มันฟังไม่ขึ้นนะครับ ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่เราเอามาเล่าสู่กันฟังกับรายการหูหูผึ่ง และพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะครับ เราจะมีเรื่องราวที่น่าสนใจมาเล่าสู่กันฟังกันอีก วันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย มียูสุคอลลาเจน มีคอลลาเจนไตรเปปไทด์ type 2 คอลลาเจน และวิตามินซี อร่อยรสส้มไม่เหม็นคาว